อยากขอแฟนรวยครับ
ถ้าขอแฟนรวยอันนี้ก็ต้องอธิษฐานลองอธิษฐานดูนะคะ แต่เพิ่มเติมนิดนึง พี่ๆเคยเห็นช็อกโกแลตที่เป็นแบบเป็นเหรียญทองทองไหม
เคยเห็นครับพี่กินบ่อย
นั่นแหละค่ะ ขอเตรียมนำไปด้วย หรือแบบเป็นช็อกโกแลตที่พันทองเป็นกลมๆอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
ถุงละ10-20 บาทเนี่ยนะ
เพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยคือตัวแทนของความรัก
หวานนี่เหรอแต่มันดำนะ
ใช่ความหวาน ก็มันห่อทองอยู่ไงพี่
อ๋อโอเค ถ้าเกิดใครถวายช็อกโกแลตได้น้อง
พี่เขามี white chocolate
อายนะ
เออช็อกโกแลตสีขาวมี
เขามี white chocolate
แต่เขาไม่ทำเป็นไอ้กลมๆแล้วห่อไม่มีหรอก
พี่ไม่ฉลาด ไว้ช็อกโกแลตไม่มีกลมๆแล้วห่อ
ใช่
ก็พี่ก็แบบสั่งช็อกโกแลตที่เป็นรูปหัวใจไปก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าจะเป็นทองจะดีสุดก็คือเป็นช็อกโกแลตทองทองเป็น
ช็อกโกแลตเหรียญทองอ่ะ
ก็พี่เน้นอยากจะให้แบบได้แฟนรวยถูกไหมก็จะแบบมันจะมีแบบกล่องหีบแล้วก็มีเหรียญทองอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย
รวยๆอ๋อ โอเคมาเพราะแบบนี้
ก็นำไปถวายท่านด้วย แล้วก็โฟกัสว่าขอให้มีแฟนเป็นคนที่มีฐานะที่ร่ำรวยเท่าไหร่ก็ว่าไป
กะตกถังข้าวสารเลยได้ไหมไม่ทำเราสมมติชีวิตเราไม่ทำความดีอะไรเลยกะตกถังข้าวสารจากการอธิษฐานนี้ได้ไหม
แต่ถ้าลูก ไม่ได้ดิก็ก่อนจะไปก็บอกให้ทำความดี108 วันไง
108 วันเลยเหรอ
จริงๆเหรอ
ใช่ 108 วัน
แต่
เยอะนะเลน
ไม่เยอะหรอกพี่ทุกวันนี้เราก็ทำความดีกันอยู่แล้ว แต่เราแค่เก็บเอามาเป็นแบบเหมือนเป็น step เก็บมาเป็นเขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบเป็นแต้มเนาะว่าวันนี้หนึ่งวันเราทำอะไร วันนี้หนึ่งวันทำอะไร แค่หนึ่งวันที่เราไปกราบเท้าแม่พาคุณแม่ไปทานข้าวพาคุณแม่ไปทำบุญนี่ก็คือความดีหนึ่งวันแล้ว
โอเค
หรือเราขับรถอยู่เราสวดมหาจักรพรรดิไปเรื่อยๆ แล้ววันนี้เรา เหมือนแบบมีจิตอาสาที่จะช่วยเหลือคนแก่เดินข้ามถนนอันเนี้ยเราก็ทำความดีแล้ว
ก็แสดงว่าถ้าเกิดโดยประมาณคุณประมวลตัวเองว่าทุกๆวันคุณก็เจอทำบุญทำทานอยู่แล้วนั่นชีวิตคุณทำบุญแทบทุกวันอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
สวดมนต์ทุกวันนี้ได้อยู่แล้วถูกไหม
ถูกต้องนี่ก็คือบุญทุกวัน
อ้าวกำไรแสดงว่าใครเริ่มสวดมนต์ตั้งแต่มีช่องส่องผีมาคุณขอได้เลยนะตอนนี้เพราะเราช่องเราเกิน108 วันแล้ว
ครับ
ครับพี่เจมาครับเบาผมเลยแป้วเลย
พี่เจมส์กำลังเก็บรายละเอียดแล้วก็กำลังมาถามอี
อ๋อ
เก็บรายละเอียดผมมาเก็บรายละเอียดอยู่
กรอบไง พลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ค่อยเห็นด้วยอาการที่แบบขอแฟนรวย
ทำไมอ่ะ
เอาความเสี่ยงสูง
เพราะว่า
ผู้หญิงอยากได้แฟนรวยพร้อมทุกอย่างหน้าตาดีแฟนรวย คุณต้องแบบสวยมากแล้วก็เพียบพร้อมทุกอย่าง
แต่ผู้หญิงบางคนเขาไม่สวยก็มีแฟนรวยนะพี่
ไม่งั้น ไม่ อ้าวอันนี้แสดงว่าอาจจะมีบุตรสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมผู้ชายมีพร้อมทุกอย่างเขามีตัวเลือกเพราะคนนู้นคนนี้ก็เข้ามาถ้าคุณไม่มีคุณค่าพอคุณก็อาจจะอยู่ได้แป๊บเดียว
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณ ได้คนดีโตไปพร้อมกันคุณค่าคุณโคตรเยอะเลยเพราะว่าต่างคนต่างต้องอยู่ด้วยกันถึงจะมีความสุข